มโยงความรู้เริ่มต้นจากกษัตริย์สยามได้ ใช่ไง ทั้งหมดเนี่ยมันต้องมองว่าใครปกครองดินแดนแถบนี้ก่อน ต้องเจอกษัตริย์ก่อน พอเจอกษัตริย์จะเจอประเทศ เมื่อเจอประเทศจะมองเห็นอารยธรรม ไม่ใช่ไปเรียนละเอาประเทศเอาไว้ก่อน ผิดครับ ผิดเลย ต้องเอากษัตริย์มาก่อน เอาประเทศมาก่อน แล้วเราถึงจะรู้ว่าอารยธรรมเหล่านี้มันเป็นของประเทศอะไรในตอนนั้น มันไม่ได้เป็นวัฒนธรรมร่วม และเราจะรู้ความจริงเลยว่าล้านนาล้านช้างอาณาจักรพวกนี้ก็เป็นพวกสยามหมดเลยชนร้อยเผ่า ไม่ใช่ว่าประเทศล้านนาไปแยกแยก คือไปเรียนรู้ให้มันแตกแยกแล้วเราก็จับความจริงไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นกษัตริย์ นะไม่เห็นแม้แต่กระทั่งสยามเป็นกษัตริย์นะคุณคิดดูสิมันเกิดอะไรขึ้น ในวงการวิชาการบ้านเราอะกลับไปเจอเขมรน่ะ และดูที่พูดมามันมีอารยธรรมอะไรยังไงเขมรมันมายังไง ที่ผมมักถามว่าเฮ้ยเขมรมันมา